แทนแทน วันนี้ก็ อยู่ระหว่างการเดินทางกลับนะคะ ก็แวะปั๊มแล้วก็ ร้อนมากๆ ช่วงนี้ ปลายกุมภาจะเข้ามีนา แต่ก็ร้อนเหมือนเมษาเลย <laughs> ก็เลย แวะซื้อไอติมเซเว่นไอติม KitKat นะคะ KitKat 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 น่ารัก แกะดูกัน ยังไม่เคยกินไอติมของ KitKat เลยนะ อร่อยไหม จริงๆ อยากกินไอติมจังเลยนะ คืออร่อย เหมือน คล้ายๆคิทแคทไหมก็ ไม่ อร่อยอ่ะ อร่อยหรือเรา ชอบกินอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องก่อนกินให้หมดก่อน แล้วค่อยขับรถ210 กิโลแคลอรี่ พอได้ พอได้ ประมาณข้าวหนึ่งมื้อได้นะ กินยั่วๆหวานหวาน เย็นๆ อ้อยกินได้ไหม อร่อยมาก หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะ โอเคเตรียมตัวเดินทางต่อ และเดี๋ยวจะมารีวิวไอติมคิด เซเว่นให้ดู อีกทีนึงนะคะมันจะมีรสอีกอันนึงที่แพทอยากกินนะคะแต่ว่า แวะเซเว่นตอน วันศุกร์ก็หมดวันนี้ก็หมดนะคะแต่ว่าถ้า ได้แวะแล้ว ได้ชิมนะคะเดี๋ยวจะลองมา กินไอติมโชว์ให้ดูนะคะก็วันนี้ของ KitKat นะคะความหวาน ก็หวานใช้ได้เลยแล้วก็ ช็อกโกแลตก็ ไม่ขมด้วยนะคะกิน ง่ายแล้วก็สำหรับคนที่ชอบกินช็อกโกแลตขมๆเนี่ยอาจจะแบบ ไม่เท่าไหร่นะคะก็คือเหมาะกับคนไทยเด็กไทยเด็ก ทั่วๆไปแบบว่าชอบหวานๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตจ๋ามากๆเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะต้องแบบไปเน้น ที่เป็นช็อกโกแลตที่แบบมีความขมกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ถามว่า KitKat ชิ้นนี้นะคะก็30 บาทนะคะ ก็ถือว่า อยู่ในราคาที่ พอสมควรเลยสำหรับ เด็กๆนะคะ ถ้าจะซื้อก็อาจจะถือว่าสูงนิดนึง แต่ว่าอย่างเราซื้อมาเนี่ย เราก็นานๆกินทีใช่ไหม แล้วก็อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวต้องเดินทางกลับแล้ว ค่ะ บ๊ายบาย